มันเลี้ยง
ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ ตัวเมียนะครับผม ตัวเมียตัวเมียเลย เฟียงเสร็จเหรอ นี่แม่ขาวนะครับ แม่ขาว ลูกแดงแป๊ดเลย ตัวเมียนะครับ
อย่าให้ บ่เห็นดอก ยาว
ตัวเมียตัวเมีย ออกมาปลอดภัยดีนะครับ แข็งแรงดี หมาเนี่ยตัวแม่เว้ย นี่เลยนี่เลย เดี๋ยวอีกหน่อยก็ยืนละ ชั่วโมงสองชั่วโมงกันยัง ไม่ได้จับกินนมบ่ นมเต่ามันคือเปลี่ยนเถอะวะ แดงดีแท้ๆยังขาว เอ๊ยยังดอก เอ๊ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ อ๋อ กินน่องงัวได้บ่เนี่ย โอ้ งามอยู่
แข้งขา
โอเคครับสวัสดีครับ